สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มามา ใครอยากพี่น้องตามมา อาหารแลงพี่น้อง แบบ จวดจ้าดพี่น้องมามามาใครอยากเมนูอาหาร สามสี่อย่างพี่น้องเอ้ยห้า ครบห้าเมนูมื้อนี้ แมงพี่น้องปลาทอด ตำบักหุ่ง แจ่วพริก ผักพี่น้องนี่นี่นี่เห็นว่าเมนูผัก นี่ ผักอีเลิศ มีเท้าพี่น้อง แล้วก็มี ผักสะอมกับผักคะอยู่นำกันพี่น้องมามาใครอยากมา ผักแก้มกับกับตำหุ่งนี่ แซ่บๆพี่น้องมามามา กำลังจะลงมือหนึ่งนี่ ปลาทอดนี่อือฮึ อืม มามา แซ่บๆเหมือนกันนะอืมอืม